สวัสดีครับกลับเข้าสู่รายการ ManagerGame Review รายการที่พาเพื่อนๆไปรู้จักกับ Game Online ใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับ และเกมที่ผมจะมา Review ในวันนี้นะฮะนั่นก็คือเกม Kritika Online นะฮะก็เป็นเกมแนว Action RPG นะครับจากค่าย Asiasoft นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่เน้นเป็นเกม Action ที่เน้นการรัว combo แบบ non-stop นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่า gameplay เนี่ยมันจะรัว combo ได้มันขนาดไหนนะฮะ เริ่มต้นเกมเราก็ต้องสร้างตัวละครก่อนนะครับ โดยเกมนี้เนี่ยจะมีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 อาชีพนะครับ ก็คืออาชีพแรกนะฮะ Scyther นะครับ เป็นแนวยมทูตสาวนะครับ ก็จะใช้เคียวเป็นอาวุธนะครับ Warrior นะฮะ เป็นนักดาบนะครับ ก็จะใช้อาวุธเป็นดาบใหญ่นะฮะ Rogue นะครับ จะเป็นนักฆ่าสาวนะครับ ก็จะใช้อาวุธเป็นมีดคู่นะครับ และสุดท้าย Mage นะฮะ ก็คือจอมเวทนะครับ ซึ่งอาชีพนี้จะแปลกหน่อยก็คือจะใช้อาวุธเป็นปืนคู่นะครับ ก็แต่ละอาชีพนี้ก็จะมีอาชีพสายอาชีพแยกย่อยลงไปอีก 2-3 อาชีพนะครับ จะเปลี่ยนอาชีพได้ตอนเลเวล15 นะฮะ อย่าง อาชีพจอมเวทอันนี้นะฮะ ก็จะมีขั้น 2 เป็น Freezing Blade นะครับ มี Shadow Mage แล้วก็มี Dimension นะครับ ก็ สายอาชีพสายการต่อสู้เนี่ยก็จะ แตกต่างกันไปด้วยนะครับ ง่ายๆก็คือเกมนี้นี่รวมแล้วก็จะมีสายต่อสู้รวมๆกันทั้งหมด ประมาณ 11 สายนะครับ แล้วก็ คาดว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีการอัปเดตอาชีพเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเลือก เป็น Warrior นะฮะเข้าไปเล่นนะฮะ ก็เกมนี้นี่จะมีให้ปรับแต่งตัวละครนะครับ เริ่มต้นก็จะมีสีทรงผม สีผม สีผิวหน้าตา แล้วก็สีเสื้อเครื่องแต่งกายต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไม่เปลี่ยนอะไรมากนะจะเข้าไปเล่นทั้งอย่างนี้เลยนะ
그날 라피시 움의 빛 은 히 리노 스의 중세를 끝냈다.
อันนี้ก็จะมี intro เรื่องราว ของเกมนะฮะ ก็คือจะเกี่ยวกับ
연금술사 알키의 라피 시움은 대 지의 풍요를 선 사 했으 나
ศิลาศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่ง เป็น เหมือนกับเป็นแหล่งพลังของเมืองนะฮะ
모든 이가 번영에 환 호하지 만은 않 았다.
แล้วก็มีคนที่จะพยายามมา
라피시 움으로 권력 의 정 점에 선 알키는 옛 시대와의 잔혹 한 결 별을 선포 한 다.
ยึดครองศิลาศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็นำกองกำลังมาถล่มเมืองนะฮะ
그리고 자신에게 맞서는 모든 이를 짓밟 기 시작하 는.
ซึ่งตัวเราเนี่ยก็จะเป็นนักรบที่มาเข้าร่วมกองทัพเพื่อที่จะ มาช่วยต่อต้านมาช่วยหยุดยั้งการถล่มเมืองในครั้งนี้นะฮะ ก็อันนี้เดี๋ยวขอข้ามเลยนะฮะ อันนี้ก็จะมีการสอนวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ วิธีการควบคุมเนี่ยก็จะคล้ายๆประมาณแนว FPS นะครับ ก็คือ จะใช้คีย์บอร์ดเนี่ยในการ เดินนะฮะ แล้วก็ใช้เมาส์เนี่ยในการหันทิศทางแล้วก็เล็งเป้าแล้วก็โจมตีนะครับ นี่ก็จะสอนเราใช้ไอเทมนะฮะ มีชิปเป็นวิธีหลบนะฮะ ก็กระโดดสามารถโจมตีกลางอากาศได้นะฮะ ก็สำหรับจุดเด่นของเกมนี้เนี่ยก็คือเป็นเกม Action ที่สามารถที่จะ รัว combo ได้แบบ non-stop นะครับ คือ เราสามารถที่จะโจมตีตอนถ้าเรารู้จังหวะการใช้ skill ต่างๆ สามารถที่จะสร้าง combo ต่อเนื่องได้แบบไม่จำกัดนะฮะ ก็จะออกแนวประมาณ Devil May Cry นะครับ แต่ว่า feeling ในการควบคุมอาจจะไม่หนักแน่นเท่า Devil May Cry นะครับ มี บอสพยายามจะใช้ท่าไม้ตายฮะ อาจารย์ก็เข้ามาช่วยนะฮะ พอจบเคลียร์ dungeon ได้ก็จะให้เลือก รางวัลนะฮะ มีรางวัลให้เลือก นี่ก็ไปด่านต่อไปนะฮะ เมื่อกี้มาสอนให้เราเรียน skill ก่อนนะฮะผมลืม ก็พอ level up เนี่ยก็เกมนี้พอ level up ก็จะได้แต้ม skill มานะฮะก็เอามาเรียน skill ได้นะครับ เรียนไปให้หมดก่อน พอตอนเปลี่ยนอาชีพเนี่ย ก็จะ reset แต้ม skill อีกทีหนึ่งนะฮะ ทีนี้ skill combo ที่เขาสอนที่เกมมันสอนคืออันนี้อันนี้แล้วก็2 3 1ก็คือเดี๋ยวเราเรียงของเราเองก็ได้นะฮะ ถ้าให้เทียบกับ Game Online ที่เป็นแนว Action เหมือนกันเนี่ยอย่าง C9 เนี่ย feeling การควบคุมมันจะประมาณว่า อาจจะแข็งๆหน่อยคือ ตัวละครของ C9 เนี่ยจะรู้สึกว่ามันหนักๆแล้วก็แข็งๆหน่อยนะฮะ แต่ว่าก็คือถ้าจะบังคับให้ลื่นเนี่ยก็ทำได้เหมือนกัน หรืออย่างเกมVindictus นะครับก็จะ ที่เป็นแนว Action RPG เหมือนกันเนี่ยก็จะรู้สึกตัวละครเนี่ยจะหนักๆแล้วก็แต่ว่ามันจะลื่นๆหน่อยมันจะประมาณ ออกไปทางมอนฮันนะครับ แต่สำหรับเกมนี้เนี่ยคือตัวละครจะให้ feeling แบบเบาๆ คือตัวละครจะรู้สึกว่ามันเบาๆแล้วก็ การต่อ combo เนี่ยมันจะค่อนข้างลื่นนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกมเนี่ย Action RPG ที่เล่นค่อนข้างง่ายนะครับคือ เรากดรัวๆมั่วไปบางทีมันก็ออกเป็น combo ของมันเองได้เลยนะฮะ แต่ถ้ารู้จังหวะเนี่ยมันก็จะสามารถทำ combo ได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่เป็นบอสกระทิงนะฮะ ก็ เคลียร์นะครับสำเร็จ
더 강한 놈 없냐? 진짜 싸움이란 이런 거다.
ไม่เป็นไร เคียวเป็นอาวุธเคียวนะฮะ ก็ใส่ไม่ได้นะครับ มีในเรื่องให้เราดูต่ออีกนิดหน่อย นี่ก็เทพเหลือเกินเข้าไปโดดฟัน โอ้โห แขนขาดเลยทีเดียว เจอสวนเข้าให้นะฮะ โอ้โหทะลุไปนู่น มีฝ่ายเราก็เอาปืนยิงไล่หลังไปเลยนะฮะ มีแขนขาดก็พยายามจะกลับบ้านนี่เราก็เอาปืนยิงไล่หลังไปซะงั้น เราไม่เอาปืนยิงแต่แรกนะฮะ นี่พอจบก็จะเข้ามาที่เมือง อันนี้ก็จะเป็น เมืองเริ่มต้นนะครับ ก็ภายในเมืองก็จะมี quest มีร้านค้า NPC ร้านค้าต่างๆนะครับ ก็ เกมนี้ก็จะเป็นแนว
어? 어, 괜찮아.
ทำ quest นะครับ ลง dungeon ประมาณนั้นนะฮะ
난 완전 말짱 하다고.
ก็
<laughs>
ปลดล็อกด่านใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ
싸울 마음이 있다면 언제라도 환영한다. 이거 며칠 가겠네.
อันนี้สีม่วงก็จะเป็น
응?
quest หลักนะฮะ quest สีเหลือง
어, 마침 잘 됐군.
ก็จะเป็น quest เสริมนะครับ
일단 가서 다 때려 부수고 오게라.
นี่ก็จะเป็น dungeon ที่เราเพิ่งเล่นผ่านมานะฮะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปที่ตัวละคร ที่ผมเล่นเอาไว้นะฮะ เป็นสกายเตอร์เลเวล28 นะครับ
소중히 쓰게 나.
อันนี้ก็จะเป็นตัวละครสกายเตอร์เลเวล28 ที่ผมเล่นเอาไว้นะครับ ก็สำหรับระบบต่างๆภายในเกมนะครับ อย่างเช่น การ craft item การสร้าง item ตีบวก หรือว่า อัปเกรด item อะไรพวกนี้เนี่ยผมจะไม่อธิบายละเอียดนะฮะ
목 숨을 건 물건을
เพราะว่ามันก็จะคล้ายๆกับ Game Online ทั่วไปนะครับ
함부 로 사 면 쓰 나?
อย่างอันนี้ก็จะเป็นการ craft item นะฮะ
이렇게 내 솜 씨 를 다 한 물건이네.
ก็สร้าง item สร้างหินตีบวก
딱 맞 을 걸 세.
เอามาตีบวกนะฮะ นี้ตีบวกสำเร็จนะครับ ก็จะมี ขึ้นว่าอัปเกรด1นะฮะ
이 렇게 추운 곳에선
ผมเอาเมาส์ไปชี้ไม่ได้มันจะหายไปนะฮะ
그런 무 기론 못 버티 지.
ก็อันนี้ก็ระบบพวกนี้ก็จะเป็นระบบพื้นฐานนะครับ คล้ายๆ Game Online ทั่วไปนะฮะ ก็ ไม่ลงลึกนะฮะ เราไปที่ PvP เลยแล้วกันนะฮะ สำหรับโหมด PvP นะครับ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 แบบนะครับ ก็คือจะมี เป็นต่อสู้แบบ1ต่อ1นะครับ ตัวตัวนะฮะ ก็ เป็นแบบทีมนะครับ3ต่อ3นะครับ แล้วก็แบบชิงธงนะฮะ ก็จะเป็น 3-3 เหมือนกัน แต่ว่าเน้นเป็นการไป ชิงธงของคู่ต่อสู้นะครับ ก็อันนี้ พอดีมันเป็นช่วงเช้านะครับ ก็เลยแบบไม่ค่อยมีคนนะฮะ ก็เลย เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนเป็นเข้าไปดูเป็นผู้ชมแล้วกันนะครับ แหมความจริงก็อยากจะเล่นเองนะฮะ
동점입니다.
นี่ก็จะเป็นการดวลกันระหว่างสกายเตอร์กับเมดนะฮะ
저리 비켜. 따끔하지?
อันนี้น่าจะเป็นวาคิลี่นะฮะ เป็นสกายเตอร์วาคิลี่
따끔하지? 좀 아플걸?
คือ
상대 팀 이 앞서 나갑니 다.
แนวเกมเนี่ยรูปเกมมันจะออกมาเป็นแนวชิงจังหวะนะฮะเพราะว่าการต่อ combo เนี่ยมันสามารถที่จะรัวได้แบบไม่จำกัดนะครับ
건방진
ถ้าเกิดฝ่ายไหนพลาดเนี่ยโดนไปทีนึงแล้วเนี่ยมันก็จะ ถ้าคนต่อ combo เป็นเนี่ยก็จะโดนต่อแบบ combo รัวยาวๆไปเลยนะฮะ
좀 아플 걸?
มันก็จะมีให้วิธีชิ่งหนีได้ก็คือจะมีการใช้แถบ
동점 입 니다.
그 만 큼 날 흔들
X Gauge ในการ ชิ่งผลักศัตรูออกมานะฮะแล้วก็ชิ่งหนีออกมาประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งมันจะสะสมเกจโดยการโดนโจมตีหรือว่าทำ damage คู่ต่อสู้ประมาณนั้นนะครับ
상대팀이 앞 서 나갑 니다.
ก็มันจะอยู่ที่ว่าการชิงจังหวะว่าใครจะ
누군가를 굴복시키는 쾌 락
สามารถที่จะ
이 날 과거로 인도해 주곤 해.
ทำจังหวะเข้าตีได้ก่อนประมาณนั้นนะครับ โอเค เราหาคนหาห้องเล่นได้แล้วฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นให้ดูนะฮะ ก็อันนี้ก็จะเป็นการเจอกันระหว่างสกายเตอร์นะครับ ก็จะเป็นวาคิลี่เจอกับบัดดี้เฟรี่นะฮะ
경기를 시작합니다.
ของผมนี่ก็คือจะเปลี่ยนสไตล์การต่อสู้ได้2แบบนะครับ ระหว่างใช้เคียวกับ ใช้โซ่นะฮะ เป็นเคียวโซ่นะครับ
까불지 마. 따끔하지? 잘했어. 내게 바쳐라.
ถอยกัน เมื่อกี้รัวไปเยอะ คือ ไอเคียวโซ่นี่มัน คือถ้าระยะประชิดมันตีไม่โดนนะครับมันต้องระยะประมาณระยะไกลขึ้นมานิดนึง
깔끔하지?
อันนี้คือเป็นการใช้เอ็กเกตเพื่อที่จะ ชิ่งออกนะฮะ
찢어주마. 내게 바쳐.
เดี๋ยวถอยก่อน
까불지 마.
รู้สึกมันจะแอบแหลกๆนิดนึงนะฮะ รู้สึกว่ามันจะแหลกนะฮะ
이겼습니다.
ออกไปแล้วนะฮะคือมันแหลกนะครับก็
누군가를 굴복시키는 쾌락은 날 과거 로 인도해주곤 해.
เลยออกไปนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสนามฝึกซ้อมนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเดี๋ยวผมจะทำคอมโบได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ
깔끔하지? 잘했어. 천국의 나락으로. 까불지 마.
จะหลุดแล้วเดี๋ยว
너 내가 쳤어.
อ๋ออันนี้คือเป็นท่าไม้ตายฮะพอเป็นใช้ท่าไม้ตายปุ๊บคอมโบมันเลยทิ้งช่วงนะฮะ นี่ก็คือได้เมื่อกี้ได้ประมาณ50กว่าคอมโบนะฮะซึ่ง จริงๆแล้วถ้าก่อนอันนี้เคยลองได้ประมาณ70นะฮะ
잘했어.
คือถ้ามันจับจังหวะได้เนี่ยมันก็รัวได้เรื่อยๆได้ยาวๆนะครับ
천국의 나락으로. 잘했어. 까불지 마.
ก็ประมาณนี้นะฮะก็ขอสรุปนะฮะก็คือเกม Kritika Online เนี่ยเป็นเกมแนว Action RPG ที่ ทำมาเพื่อเอาใจเกมเมอร์สาย hardcore โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมีการควบคุมที่เล่นง่ายนะครับแล้วก็การต่อคอมโบเนี่ยที่ ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็สนุกเร้าใจดีนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าเกมแนว Action บนมือถือที่เล่นอยู่เนี่ยแบบ มันตอบสนองตอบโจทย์ ความเร้าใจไม่เพียงพอเนี่ยก็ลองดู Kritika Online ได้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ ManagerGame Review นะฮะและเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ